จะเป็นห้องครัวจะเป็นหมองทำอาหาร แต่อาหารเราไม่มีนะครับเราเป็น snack เราเป็นทอดถ้าเป็นทอดจะเป็นทอดนั่นทอดนี่จะเป็น ทอดบักทั่วจะเป็นทอดเฟรนช์ฟรายจะเป็นทอดมันฝรั่งจะเป็น สมาปีของทอด ซึ่งธุรกิจด้านนี้มันก็จะแบกรับความเสี่ยงเรื่องการขาดทุนอยู่แล้วแต่ คุณลงมือลงทำแล้วมันทุกอย่างมันเหมือนกันหมดแหละเหมือนการทำค่ายทำวงทำอะไรทุกอย่างการลงทุนหมด แต่มันอยู่ที่คุณจะกล้าทำจะลงมือทำทำได้ไหมบริหารจัดการคนได้ไหมธุรกิจมันไม่ได้ยากตรงที่ทำแต่มันยากตรงที่บริหารจัดการ การแบกรับการบริหารคนการวางแผนการ จุดมุ่งหมายจุดเป้าหมาย พูดเยอะทำไมน้ำตาลถึงต้องหยุดร้องเพลงนี่สิ่งที่คุณต้องรู้นะครับสิ่งที่ FC ต้องรู้ว่า ทำไมน้ำตาลทำไมถึงต้องหยุดร้องเพลงน้ำตาลขึ้นมาแบบคอนเสิร์ตเพราะน้ำตาลต้องมาดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมถึงบอกว่า กำไรของการทำคอนเสิร์ตผมไม่ค่อยเหลือเยอะผมเอามาสร้างออฟฟิศที่กำลังทำอยู่ออฟฟิศเป็น10 กว่าล้านกำไรบ่ได้หลายพี่น้อง การทำกลุ่มปิดที่ผมได้เงินเยอะๆเอามาซื้อรถให้แดนเซอร์นั่งเอามาจ่ายค่าเช่าออฟฟิศแต่ละเดือน ผมจะพูดให้ฟังว่าการที่ผมทำกลุ่มปิดได้รอบละ10,000 ใบ 8,000 ใบเนี่ย กำไรที่เหลือสมมติเหลือรอบละ300,000 400,000เนี่ยผมก็เก็บกำไรตรงเนี้ยไปสร้างออฟฟิศที่จะไปอยู่ใหม่ซึ่งกำไรแบบนี้มันจะไม่เป็นเงินแล้วมันจะเป็นที่อยู่ใหม่ของเราเพราะฉะนั้นแล้ว1 ปีที่เราทำมาเงินทั้งหมดนะมันจะไปอยู่ที่ออฟฟิศห้องพักบริษัทเป็นรูปเป็นร่างแล้วพอบริษัทเสร็จปุ๊บถึงจะเริ่มใหม่ของการเก็บเงินเข้าบริษัทอะไรขึ้นเป็นอย่างสี่ นึกภาพไหมว่าบริษัทตอนนี้บริษัทโตเกียวอะทำมา1 ปีสมมติมีเงินเก็บสัก100,000 200,000สมมติเงินเก็บสัก100,000 200,000เงินเก็บตรงนี้จะไม่เหลือเพราะว่าจะเอาไปสร้างออฟฟิศเพราะออฟฟิศอะไรออฟฟิศก็10 กว่าล้านซื้อที่ตรงนั้นก็10 กว่าล้าน สร้างอาณาจักรก็เป็น10 กว่าล้านมันเบ็ดเสร็จตรงนั้นที่เราทำมันเป็น100 กว่าล้านแล้วเงินที่หามา100 กว่าล้านสมมุติมันไม่ได้ยั่งมันเป็นเงินสดไปแต่ใส่แสบๆเด้ มันก็ไปแตกเป็นออฟฟิศแตกเป็นคอมพิวเตอร์แตกเป็นรถ อันแดนเซอร์แตกเป็นค่าเช่าแตกเป็นอันนั้นอันนี้พนักงานอะไรนี่คือสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นพูดให้ฟัง คนอาจจะมองว่าโอ้โหมันหาเงินมามันเก็บเงินสด ไม่ เงินสดเราก็จะมาหมุนแบบนี้หมุนเวียนแบบนี้คือ อันนี้พูดถึงเรื่องงบบริษัทเด้ของคำว่าโตเกียวมิวสิกเด้เรื่องส่วนตัวของผมผมมีธุรกิจส่วนตัวผมมากมายขายของออนไลน์ธุรกิจส่วนตัวผม
ขอโทษนะคะพี่บิ๊กมี FC มาอยากโพ
ใครครับ
เป็นคุณแม่มาจากร้านตรงข้ามไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อดอกไปจ้ะ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยจะบอกว่า กำไรของบริษัทโตเกียวมิวสิกทั้งหมดที่มีอยู่อันนี้ แยกเป็นสองอย่างเนาะอันนี้เรื่องส่วนตัวอันนี้ผมหาเงินส่วนตัวผมไปแล้วแล้วก็โตเกียวเนี่ยผมจะเอาเงินมาบริหารจัดการเด็กน้อยที่อยู่ในค่ายแต่ส่วนตัวผมอยากซื้ออะไรผมอยากซื้อหลุยผมอยากซื้ออะไรอันนี้เรื่องส่วนตัวของผมที่ผมหาต่างหาก นะครับธุรกิจของผมที่ผมขายแคบหมูขายอะไรที่ผมส่งออกนั่นนี่นู่นพรีเซนเตอร์รีวิวนี่ต่างหากอันนี้เป็นงานค่ายบริษัทงานค่ายคือ งานค่ายตัวนี้เงินตัวนี้มันจะหมุนอยู่ในค่าย จัดการเด็กน้อยนักร้องเราอยู่ตรงนี้ ก็จะบริหารจัดการสร้างออฟฟิศสร้างบ้านสร้างอาณาจักรออฟฟิศโตเกียวซื้อรถตู้จัดสรรทำเพลงสร้างผลงานเพลงสร้างอะไรนี่แต่ส่วนเนี้ยคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายของขายกาแฟขายฟินเดนขายยาสีฟันขายนั่นนี่นู่นรีวิวเป็นโฆษณาพรีเซนเตอร์เป็นนั่นนี่นู่นนี่นั่นมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างซึ่งธุรกิจตัวนี้หมุนอยู่แบบนี้หมุนอยู่แบบนี้นะครับหมุนอยู่เป็นสองก้อนแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ว
โอเคเอาก่อนเลย
ด่วนไหมจ๊ะ
ไม่ด่วนมากค่ะ
อะไรก็ได้จ้ะได้อยู่
อ่า แม่บ้านแบ่งเป็นสอง part ก็คือ part กลางคืนคือเขาดูแลห้องน้ำสองห้องเลย แล้วตอนเช้าเอาสองคน เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลล้างแก้วล้างอะไรเคลียร์โต๊ะตู้จัดของไว้ให้ไว้สำหรับเด็กเสิร์ฟเราเข้าตอนบ่ายตอนเช้าให้เขาเข้างาน8 โมงให้ภาระงานเสร็จภายในก่อนบ่ายโมง ทั้งหมดทั้งมวลจ่ายเป็นวันรายวันแต่ว่าเก็บเงินเป็น week ทั้งห้องน้ำและทั้งนี้
จ่ายไปรายวันแล้วก็
หมายถึงว่าวันละเท่านี้เท่านี้แต่ว่าครบหนึ่ง week แล้วก็จ่ายตังค์
วีคนึงค่อยออก
ประมาณนี้สำหรับแม่
ไม่ได้เป็นเดือน
ไม่ได้เป็นเดือน
เป็นหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะ
วันที่7แล้วก็มาเอาเงิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
7ก็มาเอาเงิน มีทั้งหมดกี่คน
กาด สาม
ในบ้าน 3คน
ตอนกลางคืนหนึ่ง
กลางคืน1กลางวันมันต้องมาเคลียร์เนาะมันต้องมี2
ใช่ค่ะคือตอนเช้าอ่ะต้องมีสองเพราะว่า อันแก้วทุกใบโต๊ะเตอะอะไรอย่างนี้แล้วก็กาดเมื่อเช้าเข้ามาทั้งหมดสี่คนแต่เขาบอกว่าเขาจะหมุน
คือว่าไม่ได้รอพี่ลงมา
ใช่ค่ะเพราะมันจะหมุน <laughs> มันจะหมุน
รอไปบรรยากาศ
เขาคิดวันละอันนี้ต่อคนวันละสองคนแต่เป็นเซตตำรวจที่ตู้แดงของเราเนี่ยนะคะ
ก็ดี
โอเค แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะแม่จะให้เขาเข้ามาวันที่22รวมไปถึงครัวด้วยเพราะว่าจะได้มาลอง test อาหารแล้วมาเบิ่งว่าครัวขาดอีหยังเขาจะไปซื้อ22 23จะได้ run ระบบก่อนที่เราจะ soft opening ค่ะ
ก็เลยพูดว่าวัน soft opening เนี่ยคือเราจะพูดในส่วนที่ว่าเรา soft อยู่นะแต่ว่า
อ่า
ใครที่คิดว่าตัวเองอยาก soft ฉันมีเงินอ่ะฉันอยากไป soft ก็คือมาก น้อยแม่อยากให้มีอย่างนั้นด้วย
ค่ะ
คือลูกค้าบางคนที่ฉันอยากไปก่อน
แล้วก็โกกีอ่ะตอนแรกอ่ะเราจะ add เด็กเราสามคนที่เป็นพอเสิร์ฟก็เลยขอแค่รอบละสอง เพราะให้มันเป็น feel เหมือนเราเป็นร้านเหล้าจริงๆเป็นเหมือนภาพนั้นจริงๆจะได้ไม่
โกกีบ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยคุยกับแม่แอนกับโกกิก็เลยขอมาเป็น
นี่
อันนี้รอบแรกอันนี้รอบสองอันนี้รอบกลางคืนตอนสุดท้ายแต่มันแบบได้เป็นแบบ feel ใช่แท้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเออ
เออ ไม่ใช่
โอเค ค่ะเดี๋ยวอะไรอีก
ทีนี้มันมีปัญหาตรงนี้คือผู้จัดการร้านเราไม่มีที่นั่งทำงานออฟฟิศทำ
เออนางถามอยู่เรื่องออฟฟิศ
บัญชี เราที่ตรงไม่ในร้านเนี่ยมันจะทำนั่งตรงไหนในการนั่งสมมุติว่า
ไม่มีเลย
ต้องเคลียร์บิลเคลียร์อะไรมันเด้
มันก็จะมีแค่ บ่มีเลยอีหลี
จังหวะ
เพราะแต่ว่าคอมมาแล้วแต่ว่านางว่าไม่มีห้องออฟฟิศ แล้วทีนี้แม่เสนอว่าล็อกเกอร์ที่เราจะมาตั้งตรงทางเข้าร้านน่ะ ในห้องแต่งตัวเด็กมันจะมีกระจกสามบาน เอาโต๊ะกี่บานสุดท้ายออกเอาออกล็อกเกอร์ไปติดกระจกเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่งั้นเราใช้พื้นที่แค่สองตัวอีกอันเด็กก็จะมานั่งสองเด็กเล่นนั้นนู่นนี่เอาให้เป็นเกิดประโยชน์ดีกว่า
โอเคเอางั้นเลยแม่เอางั้นเลย
จะได้ไม่เบียดกันโอเคครับ
นั่นแหละก็เคยผมก็เลยพูดให้ฟังว่าการจัดการการวางแผนผมเนี่ยคือ ชีวิตคือผมจะไม่เอาไปมั่วกันเนาะ คือธุรกิจส่วนตัวผมก็จะแบ่งออกไปอย่างนี้ฝั่งนี้ นะครับที่ผมทำอยู่แล้วแต่ธุรกิจที่ทำเพื่อศิลปินโตเกียวที่ทำเพื่อสร้างออฟฟิศสร้างห้องพักให้เขาอยู่สร้างสำนักงานให้เขามีความมั่นคงสร้างบริษัทให้เขามีความน่าเชื่อถือ สมมติเงินหมุนมาหมุนในบริษัทโตเกียวมิวสิกหมุนไป40-50 ล้านเงินเก็บเท่านี้บ่ยั่งดิ บ่ยั่งปานนั้นดิเพราะว่าอย่างโตเกียวนี่คือ ผมต้องไปซื้อรถเนี่ยสมมติรถสองคันเนี่ยก็ไปแล้วดิ ที่ดินก็ไปแล้วดิ ที่ดินไปแล้วที่ดินน่ะ ที่ดินตรงนั้นน่ะไปแล้วไปเยอะแล้วแล้วก็ออฟฟิศก็มัน10 กว่าล้าน ยังไม่รวมตกแต่งยังไม่ให้รวมห้องพักอีก ตีไปเลยออฟฟิศกับห้องพักประมาณ20 กว่าล้าน ที่จะต้องหาเงินมาทำเด้ที่จะต้องเป็นไรสุดกลุ่มปิดมาเฮ็ดเด้ไม่ใช่ว่าหาเพื่อใช้เด้กลุ่มปิดนะ หามาเพื่อที่จะ ไปก่อสร้างตึกให้ซุ่มซี่แก้มมีหม่องอยู่หม่องเศร้าหม่องซ่อมหม่องลองเล่นเต้นล่ำหม่องกินเต้นหม่องนั่นหม่องนี่หม่องพักผ่อนเขานักร้องเฮ้านั่นแหละ แต่วันนี้คนละ part วันนี้มือนี้คนละ part มือนี่โตเกียวพักเบรกก้อนมาเป็นตัวนี้เป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์เป็น part ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ที่จะ ทำธุรกิจตรงนี้แล้วก็ หันมาใส่ใจทางนี้แบ่งตัวเองเป็นโซนแบ่งเวลาเป็นโซนและต้องวางแผนดีๆ นั่นคือสิ่งที่ต้องทำ
คุณแม่มานั่งเราขอถ่ายรูป
ไหนจ๊ะ สวัสดีจ้าใครอยู่ สวัสดีครับคุณแม่
อยากเจอหน้า
อยากเจอเหรอ
จ้า
ป้าอยากเจอ
อยากเห็นหน้า
คุณแม่ ไม่ได้ใส่นี่
บ้านเกิดแม่อยู่บ้านหนองคูแต่ว่าแม่มาแต่งงานอยู่ในเมืองอยู่ซอยทาง
อ๋อ
ลูก ลูกพาไปก็เลยว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่เลยว่าว้ายพาแม่ไปเบิ่งแน่แม่เลยว่าสิแม่อยากถ่ายรูปนำ
ใครบ่หลับแม่ของบ่หลับ
ก็ ถ่ายแม่ได้สั่น บอกหลานว่าสิถ่ายให้
เอาบอกเอามาที่ไหน เอากองมาเลยแม่ อุ้ยดีเจเลิศอยู่นะ มองดีเจอยู่ตัวแอนแม่ที่สีอะไร
เราลง20ก่อน
ได้ป่ะแม่
แม่คิดว่า
ไปเอากล้องบ่
ไปเอาโทรศัพท์ที่ตำรวจ
อ๋อ ที่เปิดร้านวันที่1ก็เลยมาเตรียมร้านนี่แม่เปิด1 เมษายนจะเปิดข้างกลาง
1 เมษายน
ใช่ครับเปิด1 เมษายน ได้ โอเคได้จะบอกเด้อรอกล่องแล้วนึงมายางทาง อันนี้คือจำลองโต๊ะเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะจำลองโต๊ะวัน
อ๋อ
เราต้องจำลองโต๊ะ one shop ก่อนเพราะว่าตอนแรกเราคุยกันใช่ไหม one shop เอา20โต๊ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการดื่มออนไลน์เยอะโต๊ะวันใช่ไหมมันก็จะดูแน่นแต่แรกแล้วก็วันจริงเราลงเต็มเลย 30 soft 2วันเพราะว่าอย่างน้อยเราในกลุ่มสื่อออนไลน์
อืม อืม อืม
เราก็ต้อง ก็เลยว่าจะลองว่าแถวละ10
ได้
10 10 10 3แถว
ไปจ้ะมาลูกเอาโทรศัพท์มาเลยค่ะ มาเลยมาเลยค่ะ เอาลูกมาเอาถ่ายให้คุณแม่มา แม่มาเห็นไหม จะแจ้งขนาดนี้เหรอ
เอาถ่ายรูปให้
ถ่ายเลยค่ะลูก
หนึ่งสอง โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมดูดีไม่ให้แม่เด้อ
จ้าจ้า จ้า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 โอ้ยเห็นและว่านี่เห็นตัวจริงแล้ว
ไม่จริงแล้ว
โอ้ยได้ยินตั้งแต่อยู่ในนี้โอ้นี่ตัวจริงโอ้ยดีใจดีใจจ้า
ขอบคุณครับแม่ติดตามขอติดตามให้แม่เด้อ
โอ้ยติดตามตลอดติดตามตลอด
ครับผม นี่ไงลูกค้าเราจะมาเที่ยวที่หนึ่ง <laughs> ลูกค้า VIP เขากำลังติดตั้งระบบ
เพราะว่าเด็กเขาจะมีการแบ่งโซนกันเนาะใครอยู่โซนนี้ก็สแกนโซนนี้
เจ๊กดโทรศัพท์ยังกดเปลี่ยนอยู่แต่เวลา
คือจะมองว่าควรที่จะเป็นแบบนี้แต่มันต้องมานั่งคุยกันว่าพนักงานเป็นคนใช้ Android ดีกว่าแต่นี่เดาว่าสมมติจะเป็น iPhone เดาได้นี่
เดาไปบอก
เดาเอ้าส่วนมากมันก็ใช้ iPhone
อ๋อ
น้ำยาก่อน
อ๋อต้องเป็น Android เท่านั้นใช่ไหม ถ้าว่ายี่หร่าเออกับเป็น Android ดีแหละยังไปกินกับเป็น Android ดี คุณ น้องโกกีหน้าเขียวมาแล้วค่ะเขาบอกว่า
ไปหรือเปล่า
ไปไหล เอาเพลงโนดเมื่อไหร่ดิ
อ๋อมันเดินยาก
จะใช้ตอนนี้
เดี๋ยวถ้า ไอ้นี่ เขาว่าไอ้สามที่ได้ขาแสมไม่เส้น
เออ
ด่วนมานะ
กี่เขาไป กี่เขาไปนี่
ต้องเธอเรียนงานไม่ใช่เหรอ
ป้าหนาขึ้นเงี้ยไหนวะ
ก็เลยงานทำไง
พี่น้องหนาขึ้นเงี้ยแต่ป้าเจ้าของคีรวินเจ้าของกันกรวินไหม
อยากจำอยากบายเขาเนี่ย เอาดีเนาะ ที่ช่วย
เจ้าไปเฮตแกนยังก่อนหนาเป็นตะยานเป็นตะยาน คือไปเร็วนี่ พอเขา
ไม่ได้นอนมีแต่เตรียมผิวหน้าไง
โค้งหน้าไม่ใช่เหรอมันเป็น
คนทำศัลยกรรมหรือว่าอยากทำเลเซอร์ก็ต้องสแกนก่อนว่าเรามีปัญหาตรงไหน นวัตกรรมใหม่เนาะเราก็ต้องทำสิ
เริ่มเป็นคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างยังคน
เริ่มแล้ว
ไปดูสิ
ก็เสร็จแล้วจ้ะ
ไปส่องดูกันนะ อุ้ยกาดป่ะนี่
กาดเป็นไงการรับรถ
ไปเบิ้งเขาแต่งหน้าไปดูป่ะ
ที่ว่ากาดก่อน
ไปดูเขาแต่งหน้าเร็ว ช่างเบอร์หนึ่งของขอนแก่นเลยนะมาแต่งให้นี่ มาเด้อวันที่1 เมษายนมาเด้อ
โอ้โห
ไหนดูซิโอ๊ยคนจะลงมาตั้งแต่หน้าป่ะนี่
เก่งอยู่ว่าธรรมดา
โอเค ฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม ต้องมี
นี่พี่โน้ต
หลายคอลเลคชันเนาะ
โต้เบียร์ก็เลยเสนอว่าตรงนี้มันไม่ใช้ประโยชน์เราเอาล็อกเกอร์มาใส่ตรงนี้ได้เลย
ล็อกเกอร์ ควรจะ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปเบียดในห้องน้ำ
ดี นี่ก็แต่งหน้าน้องแต่งหน้าทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยนเลยจ้ะถ้าใครแต่งหน้าผมแล้วเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะ
แล้วน้องคนนี้เขาจะแต่งกี่โมงน้องคนนี้เขาจะใส่ชุดไหน
น้องโน้ตใช่ไหม
ใช่เข้ามาเบอร์สุดท้ายเลย
โน้ต
น้อง
น้องโน้ตเบอร์56เลยเหรอ
96
โอ้น้องหมดมันจะเหมือนร้านอันนี้ไหมนี่
ไว้เราคนคนนี่ นักศึกษาเด็ก
มันมีกระบองไฟแสงสีให้
ให้ศึกษา
เอา เป็นคนไหนดีวะ
หรือจะทำเป็นแบบว่าสไตล์ไหนหมอแบบดูสไตล์หมอ อยากได้แบบไหน
เดี๋ยวคนนี้เขาจะแต่งหน้านะครับเขาจะอันนี้เรา
มีเล็บไหมนี่
เสื้อแต่อันนี้ช็อตผมอะ
โดยช่วยดูให้หน่อยว่าเขาต้องปรับตรงไหนบ้าง
หัวหล่อ เรียนคือหัวหล่อนี่ไหม ช่างในหัวเราะ
เรานะ ช่างคิดถึงเรื่องเมื่อวานเฉย
เรื่อง
ชาวอีสานนครศรีสาม ขอสัก10 ล้านขอ 10 ล้าน
อะไรนะ
ของงาน10 ล้านจะอยู่สารนครศรีโอน 35,000 ราคา350,000ปี70ยังไม่รู้จะลงที่ไหน เจ้าภาพไหม
แล้วต้องให้งานเอากี่ล้าน
ไอ้งานเหตุบานโครงการหลังหนึ่งก่อน
สิเบิ่งไงบ่ล่ะ
เนี่ย
สิเบิ่งไงว่าสันดอก
ปี70แหมเราเอาไปลงซื่อๆนี่คนเบิ่งซื่อๆนี่แต่เราต้องของานจากพี่แหม มันโครงการแล้วล่อง เป็นไอ้คน support ไอ้บิวก็เลยว่า ล่องเรามาเห็นเบิ่งจากหลัง ฝีมือเราดีกว่าใช้บริการเราสินะ
อันนี้จะแต่งให้ธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เป็นตัวเขาเอง
ใช่น้องไอ้ที่ อันนั้นไหม
เอ้ยมันจำได้เนาะ
การเกษตรหรือเปล่า ใช่ไหมการเกษตรใช่ไหม
โอ้ยขอยังจำอะไรอยู่จำได้ว่าการเกษตรการกันยัง
เอาที่บ้านที่แรกไปที่จำไม่ได้เนาะ
เบิ่งไปเด้อเบอร์ใดดื่มยักดื่มร้อยดื่ม200 500กับปลามา
เล็งไว้ใช่ไหมครับ
พี่น้องเบิ่งไว้โลด นุ่มเกษตรกร มะขาวก็นักร้องแต่สูงนักร้องบ่ออกแต่แต่ที่เหลือแต่
แต่ตอนนั้นจะดีรอ
เออ น้องนนท์ก็มาน้องนนท์ไปแล้ว ให้เราไปโรพี่น้องแล้วมาหุ่นไว้ในห้องแต่งตัว ทรงไหนครับช่าง
เขาขอเป็นเล็บเข้ามาเป็นแบบทรงที่เขาเคยเซ็ตมา
หรอ
ใช่
อืด
สวัสดีครับ
หนาวเอกลักษณ์แห้งหนาวแบบคม
แม่แบบเอกลักษณ์
หน้าคมมาก
เขาทรงเอาทรงที่แบบฝรั่งเซตแบบเขาแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ทีละสองคนตามหมายเลขเนาะ จะได้เรียกเด็กเข้ามา
ได้ค่ะไม่กว่า
ได้ค่ะ
อันนี้ตีฟาร่าเหรอ
ไม่อันนี้จะ รีดออกอะไรออก ออกไม่มีเล็บ
เขาถ่ายรูปตรงไหนเนอะ
ตรงนี้ก็น่ารัก
จังหวัดหน้าร้านเหรอ
รับแสงหน้าร้าน
หน้าร้านมันงามดีมันบอก
เนี่ยอยู่บอกมันก็เป็นอักษรเข้ามาฟิกครับ
มันจ่อเนาะเขาถามว่ามันจ่อ
เปลี่ยนก็บอกจอดำตรงข้างในที่เขาเคยถ่าย
ต้นนั้นสวย
แล้วก็ตั้งไฟเอา
ผมว่า ใช่ตรงนั้นสวยผมว่า เป็นไงบ้างมา
ก็จะยืม ไฟ
ม่าวันนี้ทานข้าวหรือยัง
ยังค่ะ มาดูลูกๆก็อิ่มแล้ว
ได้ไปดูได้ดูอ่านคอมเมนต์ตัวเองไหมว่าตอนตัวเองได้ไปดูย้อนหลังไหม
ดูค่ะดู
เออ
กันเลิศกันอย่างเนาะ
ก็ โบบา
ระดับ นี่แหละ ฝากด้วยนะคะวันที่1 เมษายนนี้เด็กก็ปังมาม่าก็ปัง
เออ
ปังมาตั้งแต่ตัวบอยเนาะ
บอกเลยว่าปังแน่นอนนะครับทุกคน ไหนคุณแม่น่ะทางไทยซี่แน่เขาอยากมาน้องเจ้า
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สรุปเราได้มาเหรอฮะสรุปเราคุณได้มาเหรอ
สวัสดีค่ะสรุปแล้วได้มานะคะแล้วกันมาดูแลเริ่มงานแล้วนะนี่อันนี้คือเริ่มงานแล้วนะนี่
<laughs> อ่า
เริ่มงานคือพาเด็กมาแต่งหน้า makeup แล้วก็จะมีถ่ายรูปโปรไฟล์
ครับ
นะคะส่วนมาม่าโปรไฟล์ยังไม่ได้นะคะเพราะมาม่าต้องรอชุดวันที่ 24ฮะชุดมาแล้วแต่ชุดคนอื่นไง
ไม่ช่วยมาเหรอ อ๋อ
แต่งตัววันนี้คุณบอสให้เป็นคอนเซ็ปต์งานคือมาม่าสวยหรูดูแพง
อืม
จะไม่ใช่มาม่ากะโหลกกะลานะคะ
เออ
รองเท้าส้นสูงหนึ่งชุดดำโทนดำทั้ง7
เออ
วัน
เออ
ชุดดำ7 วันแล้วก็ ผมสนใจสมัครโค้ชครับอ๋อเข้ามาเลยค่ะ
เอาถามมาม่าเราเร็วทักที่เพจไหนมาม่า
ของมาม่ามีทั้งตอนนี้ยังไม่ได้ทำเพจเลยของส่วนตัวนะ
อ๋อ ก็ทำเพจร้านก่อนก็ได้ตอนเนี้ย
แต่ว่ามี ต๊อกต๊อกของคุณแม่นะคะอยู่ในอีกช่องกวางเหลียวหลัง
อืม
นะคะแล้วก็
ซื้อสอง
<laughs> ช่องปกติ
ไม่มีไหนเรียบเรียวที่ผมไม่เรียวหรอ
ก็มี กวางเมคอัพก็มีนะคะเมคอัพก็มีเหมือนกันสามารถทักทายได้แล้วก็หน้าบ้านฟ้าก็จะเป็นคุณกวางสตูดิโอเมคอัพเหมือนเดิมนะคะ
อืม อืม
สามารถทักทายได้นะคะส่วนข้างในตอนนี้บรรยากาศกำลังอ้วรั่วศิลกันอยู่
โอรสินแปลว่า
มั่วกันอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เรียกมาแต่งหน้าใช่จะจัดระเบียบอยู่ห้องนี้เราจะมีประจำมีช่างประจำนะคะ
อ๋อยัง จัดระเบียบอยู่ ครับ นี่เหรอฮะช่างประจำ
ช่างประจำ
ดีค่ะ
จะมาเป็นมุมประจำตรงนี้เลยใช่ไหม
มุมประจำค่ะล็อกมุมค่ะ
นอนเมามาก็อีลาอีเลียเลย
เตรียมตัว นอนไป
อย่าลืมเตรียมที่นอนนะคะ แล้วก็เตรียมที่นอนปิกนิกด้วย
เขาบอกคือหนาคือฝรั่งมาสั่น
อันนี้รอแต่งหน้า
เป็นลูกครึ่งไหม โอ้ลูกครึ่งหรอประเทศเกาหลีประเทศอะไรนะ
คนไหนที่รอแต่งหน้า
อังกฤษป้าพี่น้องเป็นลูกครึ่งประเทศอังกฤษได้นี่ เป็นลูกครึ่งอังกฤษนะครับ ไปนั่งกัน
เกษตรกรสวนยางครับเป็น
เรียกเราบันนี้อันนี้เรียกเราบันนี้ เรียกเราบันนี้
เห็นนะครับ
ไหนดู final call ดิโอ
โอ้โห้
มีมันหนี final call เออ เอา
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับถ้าใครอยากสนุกอยากให้มาฟินคลับกันเยอะๆนะครับ
ได้ไปดูตัวเองกันหลังไหมในไลฟ์สดได้ไปอ่านคอมเมนต์ไหม
ไม่กล้าดูเลย
ทำไมอ่ะ ไปเบิ้งแน่ไปเบิ้ง reaction จากของแน่ เสร็จไปแล้วหนึ่งหัวนะครับทุกคน เสร็จไปแล้วหนึ่งหัวฝั่งขวา คนนี้ยังไงนี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งหัวน้องตินน่ะ
โอ้ เขามีดอลลี่อายดิ
แจ็คอย่างมันจะแอบ ทางมุกดาหารคิดถอยด้วยจ้าใครวะ
อ๋อ กลับไปนานๆกลับไปที
คือสิบริเห็นดูแล้วเนาะเรามุกดาหารเนาะคือสิบายบายแล้วเนาะ
ที่บอกเฮียบีว่าเดี๋ยวถ้าเฮียบีไปโบกมือใส่อันใส่สะพาน เพื่อที่ไปเอาแฟนคลับ เพราะมันยังเหลืออาเจอาโซ่ที่เขาจะเข้ามาวันที่1
หรอ
แต่เธอต้องไปเปิดตัวที่นู่นนะ
เออได้ ผมติดแท็กอยู่ที่โคราชว่าง25ครับ มาเลย ติดแท็กก็มาเลย25เสร็จแท็กก็ติดต่อเข้ามาฮะ
มันซอฟ20โต๊ะก่อนนะ ลง20
อันนี้คือ20ใช่ไหมนี่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้1 2 3 4ก็โอเคนะเพราะว่า
อีซอยเหรอ
ตรงนี้จะซอยเพราะว่าเราดึงนี่ขึ้นมานิดนึง
อืม
แล้วเราก็จะซอยนี่อีกแค่4โต๊ะให้เป็นสลับกันมาคนจะได้เห็นทุกคนเพราะว่าตอนแรกตรงที่ว่าตรงนี้จะบัง VIP ใช่ไหมแล้วสรุปว่าโต๊ะเรามันไม่ถึง
อืม
เพราะส่วนมากคนก็จะอยู่ตรงนี้แหละเราจะเอาอันดับแรกเลยคือเราต้องเอาโต๊ะตรงนี้ให้มากที่สุด
อืม อืม
ข้างหน้าเพราะว่าเวลาเริ่มเห็น ความ
อืมอืม
เห็นความหล่อเนาะ
อืม อันนี้ระบบแคชเชียร์ครับระบบแคชเชียร์ระบบเงิน แม่คิง จดดื่มอยู่ไหนจดดื่มอยู่ไหน เอาซีเจเหรอซีเจ จดดื่มอยู่ไหนจดดื่มอยู่ไหนใบจดดื่ม แคสออนไลน์ได้ไหมได้เธอทักเข้ามาในเพจร้านเลยเธอติดแท็กที่ไหนโคราชเหรอ หมดแท็กแล้วค่อยมา ทักเพจเลยนะ อันนี้เส้นระบบ <laughs> ฟ้าน้ำแข็งต้องเปลี่ยนนะคะ
150เล่มแต่ตอนนี้เอาที่ทำกันแค่20ค่ะเดี๋ยวไม่เอา
อ๋อโอเค คุณแม่สวัสดีฮะ แม่เข้ามุมลึบมุมหลืบ น้ำตาล สั่งแก๊ปปะใครสั่ง
ห้องข้างๆบนห้องแต่งหน้าเดินออกไปฝั่งนี้เราเลี้ยวซ้าย
ว่ามันตลาด
โอ้ย
มันมีสองอันใช่ไหมฉีกออก แล้วเวลานั้นก็จะมาเทียบกันว่ามันเป็นกันไหม
<laughs>
ทักเพจฟินขับได้เลยนะ เอาบอสานนะ
สวัสดีครับทุกคน พี่น้อง เอามาทำไม เอามาให้พี่เองเลย เอาไว้ไปเอาถ่ายพี่ไปคุยงาน น้ำเขา
สวัสดีค่ะ 3,000 ท่านโอ้ยกองหลังเด้อคอยอายนะจะคอง สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ เด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะติงเก่งค่ะมาไลฟ์สดหน่อยค่ะ อ่ะชวนคุยหน่อยเร็วๆเออพ่อกัน